After a couple of hours of lying in shit, you learn to appreciate what you've got.
หลังจากไม่กี่ชั่วโมง ที่ผ่านมาคุณก็เรียน รู้ได้เลยว่าคุณจะต้องรับมือกับเรื่องนี้ยังไง
And right now, all we had was each other.
และตอน นี้ ทางเดียวที่เราจะทำได้ คือ
I was a wreck, and Giovanna, well, I knew what she'd seen no amount of drugs or therapy could erase.
ผมกับโจวา น่า รอดมาได้ แต่ผมรู้ว่าเธอคงไม่อยาก อยู่ที่นี่เพื่อให้พวกขายยา มันมาจัดการเธอ
That kind of pain follows you around forever,
แน่นอน ความเจ็บปวดมันจะคอยตามคุณไปตลอด
the constant shadow of a wasted life.
กาล เป็นเงาตามตัวคอยจดจดจ้องจ้องคุณ
The poor girl had been through enough. We had to find a way out of there.
สำหรับผู้ หญิงคนนี้แล้วก็เธอเจอมามากแล้ว เราต้องหาทางออกจากที่นี่ chapter ที่10ฮะจะขับหรือจะยิง
Giovanna was calling Passos.
จิโอน่าโทรหาพัสสอด
I didn't know if this was a good place to hide or not.
ผมไม่ แน่ใจเหมือนกันว่าที่นี่อ่ะ มันดีพอที่จะแอบไหม
When half the local police force and a crew of paramilitary psychopaths want to send you upstairs,
แถวนี้มัน เต็มไปด้วยตำรวจและ ทหารรับจ้างที่ป้วนเปี้ยนไปไปมาๆแล้วคอยจดจดจ้องจ้องเราอยู่
I reasoned a crowd was as good a place as any.
ผมไม่คิดว่าที่นี่มันจะ เหมาะสักเท่าไหร่หรอกนะ
At least when we got shot,
แต่คนพลุกพล่านอย่างนี้อย่างน้อยถ้า เกิดคุณถูกยิง
maybe some kind soul would take a video and put it on the internet.
แล้วก็ อาจจะมีใครสัก คนถ่ายวิดีโอคุณแล้วก็ไปลงอินเทอร์เน็ต
Let's go.
ไปกันเถอะ
I just saw a couple of there.
ฉันเห็นตำรวจมองมาทางฉันอะโอ เค
Passos said there's a good place to hide in the back.
พัสสอดบอกว่าที่เนี่ยเหมาะมากที่จะซ่อน ตัว
Just try to stay calm.
อ่ะเอาไงก็ได้แต่ใจเย็นก่อนแล้วกัน โอ้ พระเจ้า
Come on, come on, come on, come on.
มาเถอะมาเถอะมาเถอะไหวไหมไหวไหมไปกันเถอะ โจวาน่าแพ้ท้องนะฮะดูอาการแม็กมุมนี้นี่มองผ่านๆเหมือนบรูซวิลลิสเลยนะ ในไดฮาร์ด3 ล่ำ
I guess this is it.
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นที่นี่แหละ
No, keep going.
อย่าเพิ่งหยุดนะ ไปต่อ ปีนด้วยฮะ
That's a girl.
ใช่แล้วใช่แล้วทางนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เชียวน่านี่อึดอยู่พอสมควรนะเนี่ยคนท้องด้วยนะ ยังปีนได้ค่อนข้างคล่องแคล่วฮะ
Here, come on.
ไปกันเถอะ
This way.
ทางนี้ทางนี้ มันเป็นเหมือนสุสานซากรถเก่าๆนะฮะ
In here.
ที่นี่แหละ เอาอีกอ้วกอีก ไหวไหมเนี่ย
Just try to stay calm.
เราต้องไปกันต่อนะ
I know this is fucked up.
ไหวไหมเนี่ย ฉันรู้ นะมันไม่ไหว
I'm pretty calm.
ฉันพยายามจะ ไหวอยู่
I'm also pregnant.
ฉันท้องอ่ะ
You gotta be shitting me.
จริงปะเนี่ย บ้าแล้ว
Me and Raul,
ฉันกับเรา
Passos you call him.
หรือว่าคนที่คุณเรียกว่าพัสสอดอะ
We just want to live somewhere,
เราแค่อยากไปใช้ชีวิตที่ไหนสักที่หนึ่ง
away from this shit.
I understand.
ที่ไม่ใช่ที่นี่อะผมเข้าใจ
I wanted that too, a long time ago.
ผมก็อยากไปเหมือนกัน เมื่อนานมา แล้วนะเกิดอะไรขึ้นอะ
What happened?
Just didn't work out that way.
ชีวิตแสนสงบดูเหมือนมันจะไม่เหมาะกับผมอะ
Sorry to hear that.
อ๋อเสียใจด้วยนะเรื่องนั้นอะ
Maybe things will be different.
แต่นี่มันอาจจะไม่เหมือนกับผม ก็ได้พวกคุณสองคนอะผมหมายถึงว่า
For you two, I mean. Passos is a lucky guy.
พัสสอดอะ มันโชคดีนะ ที่ไม่ได้เจอคุณอะ
Shh.
เฮ้ยเงียบๆก่อน มีคนมา อย่างเยอะด้วย
I don't think these guys are here for your baby shower.
ผมคิดว่าไอ้พวกนี้ มันไม่ได้มาต้อนรับลูกคุณหรอกนะ
Get down. Stay out of sight.
หมอบลง อยู่ในกำบังเอาไว้โอเค
Dispersem e procurem por toda parte. Temos que achar a menina e o americano também.
พูดอะไรกันยาวแล้วแปลไม่ ออกเอาเลยแล้วกันเก็บซ้าย
Ok, chefe.
ขวาขวากลางกลางเคลียร์ไหม มีมาเพิ่มอีกเอา ล่วงไหม หมดไหม เหลืออีกตัว สองตัวนี่หว่าเก็บก่อนตัวหน้าหัว หัว เวียขวางอกมาจากไหนอีกวะบาร์นี้เข้าชาร์จมาโถมอ่ะเดี๋ยว โดนไหม ต้องย้ำต้องย้ำ เคลียร์ไหม นี่มันบ้าไปแล้ว เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยสติแตกเดี๋ยวโดนยิงตายหรอกเอ้ย
Listen to me, it's gonna be okay.
ฟังผมนะเดี๋ยวทุกอย่างก็
Just calm down, I said.
เรียบร้อยใจเย็นซะก่อนใจเย็นงั้นเหรอ
Your mind.
นี่คุณเป็นบ้าแล้วหรือไง ก็เข้าใจอยู่ใครจะไปเย็นไหวโอ้โหมีเลเซอร์ด้วยอย่าวิ่งโดนยิงตายนั่นไง เชียววาน่าคอยนี่แหละเดี๋ยวพระสอดก็มาแล้ว
Giovanna, just wait there.
There isn't going to be a
พวกมันจะจัดการเราแล้วถ้าเราอยู่ที่นี่อ่ะ
We have to move.
เราต้องเพน
Giovanna, get down!
เชียววาน่า สติแตกไปแล้วฮะเชียววาน่า งานเข้าเราอีกสิต้องมาไล่เก็บระวังให้มันไม่นะพระเจ้าไม่นะแม็ก cover แล้วไล่เก็บก่อน สักตัวหนึ่งซ้ายขวาเคลียร์เคลียร์ไหม อย่างดีที่ไม่ตกลงมา ไปโดปืนก่อน แจม โอเค ปืนยาวด้วยสักอันหนึ่ง ไล่ reload ให้ครบก่อน พร้อมใช้นะ โอเค ลูกซองก็ต้องมาว่ะ เล่นมาถึงตอนนี้แล้วผมเพิ่งรู้แล้วว่าผมเล่นควบไป2 chapter นะฮะก็เลยตามเลยแล้วกัน คุยกับฉันสิแม็ก ช่วยอยู่วิ่งหนีให้มันลำบากทำไมเนี่ย บ้าจริง จำไว้ฮะเวลามีเหตุอะไรอย่าสติแตกฮะโอ้ขอบคุณพระเจ้า
Come on, there's a gate here.
มาเถอะ มีประตูอยู่ตรง นี้
You okay?
Yeah.
โอเคไหมโอเค
Here, quick.
โอเค ทางนี้
Climb under here.
มุดตรงนี้ไป
The gate from the other side, quick.
แล้วเปิดประตูจากอีกฝั่งหนึ่ง
Now stay right here
เอาละคอยอยู่ตรง นี้นะ
while I check it out.
ผมจะออกไปเช็คข้าง นอกเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะออกไปได้อย่างปลอดภัย
Make sure you stay out of sight.
ฉันทำไม่ได้ หา cover ก่อน ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วเจวาน่า shotgun sniper เป้งโดนไหมนั่นล่วง โอ้ มาอีกไหมเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว เฮ้ยระเบิด เก็บตัวหน้าโอ้ยยังโดนสะเก็ด โดดเป็นลิงแล้วทีนี้ เอาอีก เก็บอีกหมดไหมนะ โอ้โห โดดเป็นลิง ตรงนี้ก็มีอีกแม่งเยอะจังวะ โอ้ย โอ้ กาดมั่วฮะตอนนี้ใครขวางหน้าโดนหมด reload แทบไม่ทัน โอ้ ฝั่งนี้ยังไม่อยู่ เก็บโดด เฮ้ยชิบหายแล้ว ไม่มี เอาปั๊มระเบิดโอ้ย ข้างหลัง มุมยิงบ้าอะไรวะเนี่ย นั่นโดนบ้าง โอ้โห ไหวไหมเนี่ย นี่บูแบบไม่มี cover เลย cover บ้างแล้ว มีปะเนี่ย อันนี้นั่งตายเหรอ อ๋อมียาอยู่นี้ ยา มีอะไรอีกอันนี้ ของดี ไม่มี ประเด็นเหมือนไม่ใช่ตรงนี้ฮะ ได้ยินเสียงอะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเข้าเอว
Short of riding in on a parade float, we couldn't have made our arrival more obvious.
ใช้ เวลาไม่นานพวกนั้นก็ดา หน้าเข้ามาหา พวกเราเพียบเลย พวกเราอาจจะไม่รอดจากที่นี่
We had to hide someplace out of the open.
ก็ได้นะ เราต้องหาที่หลบที่ไหนสักที่หนึ่งแถวนี้แหละ โอเคมีประตูตรงนี้
Locked.
ประตูล็อก อีก
And there was still the small matter of the traumatized girl sobbing behind the trash can.
ผมก็ไม่ตัว เล็กพอที่จะลอดผ่านช่องนี้ไป ได้ กลับไป หา เจียววาน่าที่ร้องไห้อยู่ข้างถังขยะก่อนดีกว่า คุณทำอะไรอยู่แม็กคุยกับฉันที่ กูยังไม่ตายปะโถ เดี๋ยวไปหาใจเย็นในน้อง
I had to get this poor girl out of there.
เธอน่าสงสาร มากผมต้องพาเธอออกจากที่นี่
Oh my God,
โอ้พระเจ้าแม็ก
Max!
Come on.
เธอ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น อ่ะ
What's going on?
เกิด อะไรขึ้น
I don't know, but we gotta get the hell out of here.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาที่นี่อ่ะไปกัน
Let's go.
เถอะ
We're not going to make it, are we?
พวกเราจะไม่รอดใช่ไหม
We'll be fine. We just gotta lay low till Passos gets here.
เราโอเคอยู่นะเรา ต้องหาที่แอบจนกว่าพระสอจะมา ถึงอ่ะ
This wasn't looking good.
เอาจริงๆมันไม่ได้ดี เลยนะ
What the hell were Giovanna and Marcelo thinking going in there by themselves?
เอาจริงๆที่นี่มันก็ไม่ ได้ดีเลยนะ ไม่รู้ว่ามาเซโลกับเจโอวา น่าได้ยังไงถึงมา
Guess their plan was no more idiotic than mine,
ติดต่อพวกมันโดยตรง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม
and I couldn't really fault them for losing faith in the Bronco security detail.
แผนมันอะห่วยกว่าแผนของผมเยอะ และผมเชื่อว่าผมปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเคร่งครัดอยู่
Let me just check this.
ลองดูที่นี่สิ
We need to get out of the open.
ถ้าเราเปิดมันได้เราก็ออก ไปได้นะ
A barely recovering alcoholic and an unarmed pregnant woman.
คนหนึ่งก็ พยายามเลิกเหล้า กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ กำลังท้องอยู่
We were hardly a SEAL team.
เราแม่งเป็นทีมที่เหมาะสมกันเหลือเกิน
I put our life expectancy at 5 minutes.
ผมก็คิดว่าเราจะรอดได้เกิน5 นาทีนะ
If we were lucky.
ถ้าเราโชค ดีเราคงรอดอะ
If you can lift me up there, I'll see if I can lower it down.
ถ้าบูฉันขึ้นไปได้ ฉันดันบันไดนั้นลงมาได้นะ ทำตัวมีประโยชน์ก็เป็นนี่หว่าเอาแต่กรีดร้อง
All right.
ไป สองหัวดีกว่าหัวเดียวครับ
Right.
ไป ดึงมันลงมา ได้ไหมได้แล้วกอดได้แล้ว เฮ้ยเชื่อว่าหน้า
Giovanna was a brave girl.
เธอเป็นคนกล้าหาญ
She wasn't giving up.
เธอไม่ยอมแพ้เลย
And I guess that meant neither could I.
นั่นหมายความ ว่าผมเองก็ต้องไม่ยอมแพ้เช่นกัน ขึ้นมาได้ละ
Well done.
เห็นไหมทำได้แล้ว
Stay close and keep quiet.
อยู่ ใกล้ผมไว้แล้วเงียบด้วยล่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
God
บ้า อุ้ย
damn it!
มาอย่างเยอะ
Cima na sacada!
เข้าไป โอ้ยข้างในก็มี อีก
No, get down!
เอาละหมอบลง อ๋อโดด เกาะสอยแล้วครับ1 2 3 4 5โอ้โหเยอะเกินว่ะโอ้ เก็บหมดไปวะเนี่ย7ไม่หมดไอ้นั่นลบ เฮ้ยหมดว่ะ โอ้ยอย่างเวอร์
What now?
แล้วไง ต่อไม่มีทางลงข้างล่างเลย
There's no way down!
Hold on.
เดี๋ยวก่อนใจเย็น เปิดไม่ได้อีกติด
Can you get through to that next room?
ลองหาทางผ่านไปอีกห้องหนึ่งได้ไหม
Yes, I think so.
ไม่คิดว่าได้นะเดี๋ยวลองดู
Well, that may be our best bet.
ผมจะหา ทางข้างล่างเหมือนกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้น
Go on, I'll meet you there.
Are you sure?
คุณแน่ใจเหรอ
Yeah, don't worry.
ใช่ไม่ต้องกังวลผมจะหาทางไปให้ได้
I'll find a way through. Just stay quiet and keep down.
ตอนนี้คุณแค่เงียบแล้วหมอบให้ต่ำเอาไว้ล่ะ มียามีเยอะอะไรบ้าง โอเคตอนนี้ผมมีแค่ ปืน อันนี้อันเดียวจริงๆอันนี้เดียวก็เหลือเฟือแล้วนะ กดได้ปะ ตัวห้องพ่น สีผ่านทางนี้ไปก็ดูจะไม่เลวนะ
I was getting good at this.
ห้องพ่นสีเปิดได้แต่เดี๋ยวก่อน
There had to be an easier way out of there than the way I came in.
พวกมันเข้ามาได้ แบบง่ายๆเลยผมเองก็ ต้องหาทางออกได้แบบง่ายๆเหมือนกัน ไปครับตามหาเจวาน่า ห้องนี้เปิดไม่ได้เปิดได้ปะ ไม่ได้ แสดงว่ามันบังคับเราไปทางนี้แหละ เพราะไอ้ตรงนี้มีอะไรไหม เช็คให้เคลียร์กัน ไม่มีนะ ไม่มีนะโอเค ก็ต้องไปทางนี้
Max!
แม็กแม็ก
Max!
แม็ก ขยันเรียกจริงแม็กฉันยังไม่ เห็นทางลงไปข้างล่างเลย
I can't see a way down here either.
There has to be something.
มันต้องมีทางสิ นั่นแม่งมาอีกแล้ว โอ้พระเจ้าแม็กระวังโอ้โหเยอะจริงเยอะจัด ยิงไม่ถูกเลยทีเนี้ย เยอะเกินเฮีย ต้องย้าย cover ก่อนวะ ย้ายก่อนโอ้ยโอ้ย โหเป็นมุมที่ แย่มากเก็บไปที่ก่อน เฮ้ยขวาก็มีโอ้โหซ้ายขวาเลยขวาก่อนขวาขวาโอเคขวาเคลียร์ ซ้าย โอเค ซ้ายเคลียร์ เฮ้ยตัวขวา โดดสอยยิงอย่างเท่โอ้ฝั่งนู้นมีมาอีก โดนไปวันนั่นน่ะแจกกันเป็นว่าเล่น เอายังไม่ตายว่ะโดดอีก2ตัว แจกกระสุนกันไปอย่างต่อเนื่อง ยังโดดอีก เนื่องจากว่ายาหมดแล้วครับ ต้องโดดอย่างนี้ เฮ้ย แม็กข้างบนนี่มีอีกเพียบเลย สองคน เอา เร็ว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 เพนเร็วพื้นพังอีก ฉันเกาะไม่ไหวนะ เดี๋ยวเราเก็บให้สองตัวขวา ซ้ายเคลียร์ไหมแม็กระวังมันมาอีกเพียบเลย โดนแล้วระวังไม่ทันแล้ว หน้าคว่ำแล้วเนี่ย เก็บไปก่อนหนึ่งเข้าหู ไล่เก็บแล้วมาอีก หัว
Are you okay?
โอเคไหม
So, there must be a way to drop those stairs down.
ก็โอเคอยู่ มันน่าจะมีทางจากข้างบน ลงมาข้างล่างนะ
Wait a second.
รอเดี๋ยวนะฉันเจออะไรบางอย่างอะ
I'm going to try something.
อ๋อบันไดมันพับได้ฮะ เลื่อนลงมาข้างล่าง เป็นบันไดกล โอ้ นี่ผมรัว ไอ้นั่นหมดเกลี้ยงเลย ปืนกลมือเล็กอะ อ่ะลงมาดิไปเถอะ
Come on. Let's get the hell away from here.
ออกจากที่นี่กันเถอะ
Go on, it's okay.
เดินไปเลยผมจะระวังหลังให้
I'm right behind you.
ขอโดยาก่อน ยาสำคัญกว่า ยา เปิดไม่ได้ รอด้วย ซ้าย โอเคซ้ายใช่จริงด้วย เดา มั่วมีคนอยู่ข้างล่างอะมีบางอย่างอยู่ข้างล่าง
There's someone down there.
เห็นแน่ๆแล้วตัวหนึ่ง
What should we do?
แล้วเอาไงต่อ
Devia ter me escutado no estádio.
โหเยอะอะ เก็บขวากันแล้วกัน
Disse que a gente devia ter matado ele no estádio, né?
มุมยิงค่อนข้างน้อยมากมีข้างล่างอีก ขออยู่ในรถด้วย ปั๊ม ไอในรถที่ยิงโดนไหมเนี่ย หัว เคลียร์ ทำไมพวกมันถึงจะฆ่าเราล่ะแม็กนี่เป็นบ้าชิบเพงเลย
Our day had started with us hiding in filth
วันนี้ ทั้งวันเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยการแอบ
and got progressively worse.
สกปรก และดูเหมือนจะแย่ลง เรื่อยๆไม่รู้ว่าโชคมันทิ้งผมหรือว่าผมทิ้ง
My luck was running true to form. Or rather, I was running true to form.
โชคไปกันแน่นะ แหม พอเคลียร์ปุ๊บรีบวิ่งใช่ไหม ไม่ช่วยเลย แม่หญิงคนนี้ มาเถอะแม็กพอสอดหาเราไม่เจอแน่ถ้าเราอยู่ที่นี่อ่ะ ก็ไม่อยากอยู่นานหรอกใจเย็นเด โอเค reload ปืนกล นี่มีแต่ปืนกลนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ผมว่าไม่ดีเลย เพราะมันมี 31 นัด ที่นี่มันทำให้ฉันเป็นบ้า รู้แล้วนะ อย่าเร่งเดปืนไม่มีอยู่เนี่ย วนไปก่อนแล้วกัน ต้องดูก่อนว่า มีอะไรสู้ได้บ้าง นี่ไง ปืนพกหนึ่งปืนกลหนึ่งยังน่ารัก รู้สึกมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นปืนไม่ใช่ ไปก็เถอะฉันอยากออกจากที่นี่ รู้แล้วนี่เร่งเหลือเกิน นี่ป่ะ โอเค ไป อาวุธครบมือแล้วทีนี้ ไม่มีอะไรต้องเกรงละ ลานโล่งๆนี่น่ากลัวนะ ดูไม่ค่อยดีเลย
Should we wait here for Passos?
เราควรจะรอพัสสอร์ทที่นี่ไหม
No, it's not safe enough.
ไม่อะมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่า ไหร่
Come on.
ไปก็เถอะ
Damn it.
บ้าจริง ไม่มีหน้าต่างว่ะ
Max!
แม็ก
Quiet!
เงียบหน่อย สิ
You're the one breaking in.
ฮะ นี่คุณจะบุกเข้าไปหรือไง
No,
ไม่
you're the one breaking in.
คุณนั่นแหละต้องบุกเข้าไป แล้วไปเปิดประตูให้ผม
Come on.
มา
Get your leg up.
ผมจะบูทขาให้ ไป โอ้ ท้องอยู่จะแทงเอาก็งานเนี้ยนะ โอเคไหม
Open the door.
เปิดประตูให้ผมที โอเค สวย ฟังสิ ได้ยินเสียงไหม นั่นไง ข้าง บน
Check it out.
ผมจะขึ้นไปเช็คนะ
Stay here.
คุณอยู่นี่นะ เงียบๆด้วยล่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนขึ้นไป ข้างล่างไม่มีนะ เพลงเล้าใจอ่ะ จะไม่ตายอีกเหรอ ตายได้แล้ว โอเค เคลียร์ เข้าหน้าไป จบไหม เสียงลั่นเลย cover ก่อน cover โอเค โอ้ยาหมดด้วย มีอีกปะ เฮ้ยกระสุนหมด พักลบแป๊บนึง โอ้ย ต้องทิ้งละโอเค คนกดมือมาละ ไล่เก็บกระสุนกัน เฮ้ย ยิงจากไหนวะ เห็นละเห็นละเห็นละ โดดเป็นลิงนะครับ โอเคเคลียร์ มียาไหม มีปืนพก เอ้ยจูวาโน่ใจร้อนจริง จูวาน่าหรือจูวาโน่ เหมือนเป็นแบรนด์สินค้าอะไรสักอย่าง โอ้เฮดหัวไป มีอะไรปะเนี่ย โอเคเห็นละสวิตช์กดตึ้ง ประตูเปิด พาสอร์ตกำลังเอาฮอมารับเราเราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ยกัน โอ้เยอะด้วย เวเนย หัว เคลียร์ ซบอกเลยทีนี้
Here, I'm
มานี่มานี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
here. It's okay.
ใจเย็นใจเย็นโอเคละ ชอบทะเลอะทะล่าวิ่งอ่ะ โอ้อย่างเยอะข้างนอกป้าจริงมาทางนี้
Come here, this one.
ทางนี้เถอะ
This one.
มาทางนี้ทางนี้
Ever driven a bus before?
เคยขับรถบัสมาก่อนไหม
Of course I haven't.
Ever shot anybody?
แน่นอนไม่เคย
No.
งั้นเคยยิงใครไหม
Well, it's drive or shoot, sister, and right now,
เอาละ น้องสาวจะขับหรือจะยิง ตอนนี้
I reckon I'll be better at the shooting.
ผมคิดให้แล้วนะ ขับดีกว่าดีกว่ายิงไปกันเถอะคุณทำได้
Come on, you can do this. All right, now listen.
เอานะทีนี้ฟังผมให้ ดีเอาละเมื่อผม
Give you the word. I want you to slam it into gear, full on the gas,
ให้สัญญาณนะ ถ้าต้องชนก็ต้องชน
and drive us the hell out of here.
รถมีน้ำมันเต็มไม่ต้องกลัว อะไรนะ
Just drive the fucking thing straight and keep on going.
ก็แค่ขับรถ บ้าเนี้ยไปเรื่อยๆ
Relax.
ใจเย็น
You can do this. Ready?
คุณทำได้พร้อมยังไปเลย
Go.
เอาแล้วครับน้องสาวขับรถให้พี่ด้วย พี่จะสอยให้ โอ้มา มันคุมยากมากเลย
You're doing fine.
เอาหน้าคุณทำได้ โอ้พระเจ้า ขับเฉยๆอย่ามาลองพระเจ้าใจเย็น ค่อยๆกระดอกเข้าหัวกันไป ระยะหัวเนี่ยฮะ ระยะยิงหัวนั้น พัง
Keep going.
ไปต่อไปต่อฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันทำอะไรอยู่เนี่ย
Just keep your foot on the gas.
คุณก็แค่เหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆ หมดยังวะ ชนแล้วนะระวัง บอกช้ามากชนแล้วเนี่ย
Careful.
ระวังหน่อยระวัง หน่อย
Try to keep us straight.
บังคับให้ตรงทาง ขอโทษที ไม่ต้องขอโทษหรอกเดี๋ยวไล่เก็บให้กวาด เฮ้ยมีระเบิด อุ้ย
It's all right. Try to...
เอาละตั้งสมาธิเอาไว้
Yeah, I see it.
เฮ้ยปืนยิงระเบิดฉันเห็นละ นั้นเก็บมันก่อนเลย ที่เหลือก็แจกไปเรื่อยๆโอ้พระเจ้า ชนไหมนั่น ระวังโอ้โห
Gonna be okay.
เฮ้ยเราต้องรอดคุณทำได้ดี
You're doing great.
ฉันกูมันไม่ค่อยจะอยู่เลย จะมายิงแทนไหลน้อง บ้าชิบ แจกไปเรื่อยๆครับโดนบ้างไม่โดนบ้าง ระยะหัวกวาดหัวอย่างเดียว อยู่ไหนวะ โอ้เครื่องบินมา ดูสินั่นพระสอด
Just drive!
ขับไปขับไปนั่นโดนชน รถเสียหลักแล้วครับทีนี้ บ้าจริงบ้าจริงชนแล้ว เข้าจอดที่ตึกเลย เรียกว่าใช้ตึกช่วยจอดกันเลยทีเดียว หลับเลย น่าจะแค่สลบครับ โจนา
We're okay.
เรารอดแล้วเห็น ไหม
We're okay. You good?
โอเคไหมโอเคไหม โอเคค่ะ
Piece of driving.
เห็นไหม มันก็แค่ขับรถเอง เอาละ
We gotta get out of here.
เราต้องออกจากที่นี่
Quick.
ให้ไวเลย โอ้ยยังมีอีก
Son of a bitch.
บ้าชิบ
Quick. Come on.
มาเร็ว มาเร็ว
Giovanna, go. I need you to get up to the roof of this building and get to Passos.
โจนาผมอยากให้คุณขึ้น หลังคาตึกนี้
Tell him to wait for me.
ไปหาพระสอด
Now go.
แล้วบอกเขาไว้รอผมด้วยไปเลย
Jump.
โดดแล้วไปเลยไปไปไป
Go!
โอ้ยมาเต็ม4ตัว6ตัว มีระเบิดอีกด้วยไอ้บ้าเอ้ย ผมต้องแจกไปเรื่อยๆแล้วครับทีนี้โอเคไล่เก็บไปเรื่อยๆ โดนล้อมยิง เดี๋ยว ทีละคนได้ไหม ยิงไม่ถูกแล้วเนี่ย โอเคเห็นแล้ว เจียวน่าไปถึงไหนแล้วเนี่ยวิ่งถึงพระสอดยัง เก็บไปเรื่อยๆ ตัวสุดท้ายแล้วป่ะ นั่น อาชีพไม่น่าล็อก ย้ำหน่อยอีกทีกลัวมันไม่ตาย อาชีพไม่น่าล็อกบึ้มเลยฮะ เก็บไปไม่รู้กี่ตัวเนี่ย พอสอดมาถึงยังโอ้โหดูลูกปืน ยิงมาอย่างเยอะ อันนี้เป็นเรื่องจริงอาจจะตายใน 2 นัดแรกแล้ว
I was just about to run to the roof when my savior and friend, the man whose unborn child I had just killed for,
ผมน่าจะวิ่งไปที่ หลังคา ไปหาเพื่อนผู้ช่วยชีวิตผม คนที่เพิ่งมีลูก แต่พวกเขากลับตัดสินใจที่จะทิ้งผมไว้ที่นี่
decided to leave without me.
บ้าจริงอุตส่าห์ช่วยเมียทำไมมันทิ้งเราได้
Oi, Max!
สอดแม่งทิ้งเราเฉยเลยเฮ้ยแม็กมาทางนี้เร็วเข้าเฮ้ย
Get in! Quick!
รถไม่มีคนขับมาไงวะ เดี๋ยวใครขับรถมาช่วยเราวะ มาไงวะ
I can't believe
ผมไม่อยากจะเชื่อ เลย
that bastard just flew off on me.
ไอ้บ้านี่มันบินหนีผมอะ
After everything we went through, I saved his girlfriend's life.
หลังจากเรื่องทุกอย่างแล้วเนี่ยนะ ผมเพิ่งช่วยเมียมันไว้แท้ๆ
Who? Raul Passos?
ใครอะ รอพัสสอดเหรอ
Yeah, Raul Passos.
ใช่รอพัสสอดเดี๋ยวบักกินเมื่อกี้ไม่เห็นคนขับ
Yeah, I know. I thought you guys were very close.
ใช่ผมรู้พวกคุณสองคนสนิทกัน
We were.
ใช่เราสนิทกัน
Well, you know what?
แล้วคุณรู้อะไรไหม ล่ะ
I did a background check.
ผมเพิ่งไปเช็คประวัติเขามาพระเจ้าช่วย
Jesus.
I mean, I thought the two of you worked for Rodrigo Branco.
ผมหมายถึงว่า ผมคิดว่า คุณสองคนทำงานให้กับลอริโก้ บันโก้อะ
Yeah, so?
So?
ใช่แล้วไงอะ แล้วคุณได้เงิน
Did you get paid by Victor?
จากวิกเตอร์ด้วยไหมล่ะ
Victor, no.
วิกเตอร์เหรอไม่ ล่ะ
Well, Raul Passos
แต่พัสสอดนะเขาได้
did. 6 times.
6 ครั้ง
Dating back to a few months before you turned up.
ใน ช่วงเวลาไม่กี่เดือนด้วยซ้ำ ก่อนที่คุณจะมาที่นี่
He even paid for a ticket for him to go to New York.
หลังจาก นั้นเขาก็ซื้อ ตั๋ว เพื่อจะไปนิวยอร์กอะ
Why?
ทำไมกันล่ะ
I don't know, my guess is to meet you.
ไม่รู้สิเขาอาจจะไปเจอคุณก็ได้แต่ทำไมกันล่ะ
Why?
ผมก็ไม่รู้เหมือนคุณนั่นแหละ
I don't know, maybe he liked you. Maybe he thought you needed a break.
บางที เราควรจะเบรกสักหน่อยนะมันน่าสนุกนะ
<laughs> I don't know, maybe he wanted some dumb gringo to come down here to shoot things up and maybe to take the watch for Rodrigo when he got shot.
ไม่รู้สินะ บางทีเขาอาจ ต้องการไอ้โง่สัก คนหนึ่ง ให้มาอยู่ในสถานะแบบ นี้ และบางที เขาอาจจะจับตามองลอริโก้ อยู่ก็ได้ จนกระทั่งเขาถูกยิงอ่ะ
I don't believe that.
ผมไม่เชื่อเรื่องนั้นหรอกทำไมล่ะ
Why? Because you're not a dumb gringo?
เพราะว่าคุณไม่ใช่ไอ้ โง่งั้นเหรอ
Or because you are?
หรือว่าคุณใช่
You know, I have no fucking clue anymore.
รู้ไหม ผมไม่เชื่อเบาะแสบ้าบออะไรของคุณเลยว่ะ ไอ้นี่ปั๊มใหญ่ แต่อาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้นะ แต่ทำไมพัสสอดถึงทิ้งเราอะ น่าคิดตรงนี้แหละ
Okay.
โอเค
Let me ask you something.
ผมก็ถามอะไรสักอย่างนะ
What?
อะไรอะ เรื่อง นี้
But what is it that you really thought that you were doing down there in Panama?
มันทำให้คุณ คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ที่ปานามาหรือเปล่าฮะ
Hmm? And don't tell me you're so naive
แล้วอย่าบอกผมว่าคุณไม่คิดถึงเรื่องนั้นล่ะ
as to think you were just down there guarding a woman.
ผมรู้มาว่า คุณลงไปที่นั่น เพื่อช่วยผู้หญิงคนหนึ่ง
I didn't know what to say.
ผมไม่รู้ว่าจะพูดว่าไง นะแต่เรื่องที่ปานามานี่มันเกินรับ
I had been so loaded in Panama, I could scarcely remember my own name.
ได้จริงๆว่ะ หนักจนผมไม่อยากจะจำชื่อตัวเองอะ
I know things had got real heavy.
เรื่องมัน รุนแรงมาก ตัดจบตรงนี้